สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำสถานการณ์การบวกนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่เป็นสถานการณ์การบวกกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หกสิบสาม แบบฝึกหัด สองจุดเก้า สถานการณ์การบวก ข้อ หนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่เป็นสถานการณ์การบวก มีภาพมาให้นะคะ มีแมวอยู่ ห้า ตัวนะคะ แมวสีขาว สาม ตัว แล้วก็แมวสีน้ำตาล สอง ตัวนะคะ มาดูข้อความแรกสถานการณ์สถานการณ์แรกนะคะ มีแมว สาม ตัว แม่ซื้อมาให้อีก สอง ตัว รวมมีแมว ห้า ตัว รวมก็ต้องทำวิธีอะไรคะ บวกแสดงว่าเป็นสถานการณ์การบวก เขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไป มีแมวตัวใหญ่ สาม ตัว แมวตัวเล็ก สอง ตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็ก หนึ่ง ตัว มากกว่ากันนะคะ ต้องทำวิธีลบ ไม่ใช่สถานการณ์การบวก เว้นไว้เฉยๆค่ะ ดูข้อต่อไป มีแมวสีขาว สาม ตัว แมวสีน้ำตาล สอง ตัว มีแมวทั้งหมด ห้า ตัว มีสีขาว สาม สีน้ำตาล สอง มีแมวทั้งหมด เราต้องนำมารวมกัน รวมก็ต้องทำวิธีบวกนะคะ ก็เป็นสถานการณ์การบวก เขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไป มีแมวตัวใหญ่ สาม ตัว แมวตัวเล็ก สอง ตัว รวมมีแมว ห้า ตัว รวมก็ต้องทำวิธีบวกนะคะ เป็นสถานการณ์การบวก เขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไป มีแมวตัวใหญ่ สาม ตัว แมวตัวเล็ก สอง ตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่ หนึ่ง ตัว น้อยกว่ากันต้องทำวิธีลบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นสถานการณ์การบวกเว้นไว้เฉยๆค่ะ ต่อไป มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว สีขาวสาม สีน้ำตาลสอง สีน้ำตาลน้อยกว่าสีขาวหนึ่งตัว เราต้องทำวิธีลบนะคะ ไม่เป็นสถานการณ์การบวก เว้นไว้เฉยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์การบวกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ